สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเว็บเบสต่อเนื่องอีกทีนะครับผมในเกี่ยวกับระบบของ แก้ไขตัวละครนะครับ มันยังไม่สุดยอดมากพอจากคราวที่แล้วนะครับผมเรามาดูกันนะครับ ว่าระบบเราสุดยอดขนาดไหน แค่ระบบ หลังบ้านของเราเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยนี่แค่นี้นะครับ หลายหมื่นครับ แพงกว่าตัวเกมเยอะนะครับ บอกไว้เลย ไม่มีที่ไหนในโลกครับ แล้วก็ใส่ ID ไปปั๊บ ก็เลือกตัวละครที่เราจะแก้ไขนะครับ คราวที่แล้วก็ มีการอัปเดตในส่วนของถอด อุปกรณ์ถ้ามันบั๊กนะครับแล้วเข้าเกมไม่ได้ก็สามารถถอดได้ที่นี่นะครับ เห็นไหมครับจำได้ใช่ไหมนะฮะ คราวนี้มาอัปเดตในส่วนของ ออฟแมวครับ แล้วก็ตีบวก สามารถ เพิ่ม ในนี้ได้เลยครับผมต้องการอยากได้ออฟอะไรตีบวกเท่าไหร่ จัดในนี้เลยครับ ดูนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นอันนี้อยู่นะครับ ดูเมื่อกี้ผมเทสไป เห็นไหมครับนี่ ตีบวก20นะครับ โล่ตีบวก20มีออฟตรงไหมครับดูนะฮะเห็นไหมครับ นี่ HP สูงสุด21เห็นไหมครับ แช่แข็ง21ตรงครับ คราวนี้ ทดสอบอันนี้ก่อนว่าเอามันออก เอามันออกดูเอามันออกดิมันออกไหมดูที่มันไปกระทบของเก่าไหมก่อนอันดับแรกออก ถอดนี่นะครับ เรียบร้อยเข้าไป ออกไปแล้วเห็นไหมครับ แสดงว่าโอเค ระบบเดิมยังไม่โดนผลกระทบอะไรยังอยู่หมดเหมือนเดิมนะครับ โอเค คราวนี้ เราจะมาจับอันนี้แล้วกัน นี่ใส่เข้าไป ยังไม่มีการออฟอะไรเลยนะครับอันนี้ ก็กลับมาหน้านี้เลือกตัวละครใหม่เข้าไปปุ๊บ ให้มันโหลดใหม่ นะครับ นะ เอาใหม่ อ๋อ เราต้องออกหน้านี้ก่อนลืม ถ้าเราจะแก้ไขเราต้องออกตัวละครก่อนทุกครั้งนะครับ ขออภัยครับไม่สบายไปเหนื่อยไม่หายเลย โอเค เมื่อกี้มันถูกแล้วแต่เราลืมออกหน้านี่ครับ เห็นไหมครับเป็นนี้ละ ไม่มีบวกไม่มีอะไรทั้งนั้นเห็นไหมครับ คราวนี้จัดไปเลย บวก20เลยครับ เอาอะไรมั่งอ่ะ โจมตี กายภาพ เอาเลย เต็มแม็ก21อะไรอีกอ่ะ มัน เอาเนี่ยให้เห็นเลยดีกว่า พาวเนี่ย มันจะบวกให้ขึ้นมา21ไหม พอตอนนี้พาวเราอยู่ที่อะไรนี่99มันต้องขึ้นเป็นพันดูง่ายๆนะครับมันเพิ่มให้ไหมSTA 21 <coughs> อันนี้เราเทสในส่วนที่มันเห็นได้ไงนะครับลองดู วิส21 อันนี้คือ แช่แข็งกับตัวนี้ได้ยากสุดเลยติดไปหน่อย21เลย โอเค ดูนะว่ามันจะเปลี่ยนไหมอันนี้ บันทึก โอเคเข้าไปเลย บวก20นะครับ ออปชั่น5โอ้โหดูซิมันบวกจริงไหม นี่ครับมันบวกข้างหลังให้มันบวกข้างหลังให้3อันเห็นไหมครับ จากปกติมันจะ10มันบวกข้างหลังครับ บวก21 21บวกข้างหลังให้เห็นไหมครับ บวกให้แล้วนะครับนี้นี่ เห็นไหมครับ อยากได้ออฟอะไร ได้หมดครับ นี่ ตามต้องการนะครับ ไม่มีที่ไหนในโลกครับมีที่เราเท่านั้นที่เดียวในโลกนี้นะครับ เห็นไหมครับรูปก็เปลี่ยนตามนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตามจริงหมด แค่ระบบหลังบ้านของเราที่เราทำนี่ก็ แพงมากครับแพงกว่าตัวเกมหลายเท่าครับหลักหมื่นหลายหมื่นครับผมนะฮะ ซื้อไปคุ้มแน่นอนครับไม่มีที่ไหนมีที่เราเท่านั้นนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราจะปล่อยอัปเดตอีกทีนึงนะครับผมเหมือนเดิมครับใครที่ซื้ออัปเดตตัว ใหม่ล่าสุดไปที่อัปเดตในช่วง300-500ไปแล้วเนี่ยก็จะอัปเดตตัวนี้ฟรีนะครับผมแต่ก็ ยังไม่ปล่อยอัปเดตถ้าปล่อยอัปเดตเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงยังไงก็รอติดตามหน้าเพจดูอีกทีนึงนะครับผมนะครับขอบคุณครับ